สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอโทษ FC หลายๆ ครับพี่น้อง ที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะครับ เพิ่งลงจากไลฟ์สด ไลฟ์สดประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ มี FC พี่น้องเข้ามาเบิ่งประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับ ผมก็เหนื่อยคือกันนะครับพี่น้อง ผมไลฟ์สดประเด็นก็คือภาษาไทยน่าจะเป็นภาษาอาเซียนนะครับ อันนี้คือผมตั้งประเด็นนะครับพี่น้อง ผมไลฟ์สดไปไลฟ์สดมานะครับพี่น้อง ผมอ่านคอมเมนต์ไปด้วย มี FC เข้ามาดูประมาณ 1,000 กว่าคน มันก็เลยลืมไปนะครับ ไปเปิดคลิปบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ที่ว่าต่อยนักมวยญี่ปุ่นนะ โดนน็อกนะครับที่ญี่ปุ่นนะ ไปเปิดไม่ถึง 1 นาทีนะครับ เปิดให้ FC ดูนะฮะ แจ้งเข้ามาทางเมลครับ ติดแดงทันทีเลยนะครับ ก๊อปปี้ มีลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่ามันเป็นทีวีที่เขาถ่ายทอดไปนะครับ แจ้งนะครับ ผมลบทันทีเลยนะครับ ติดแดงแจ๋เลยครับพี่น้องครับ ผมเมื่อยเลยครับ อุตส่าห์นั่งคุยตั้ง 2 ชั่วโมงกว่านะครับ สุดท้ายผิดแค่ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้คือรู้สึกท้อเลยนะฮะ มานั่งคุยกันแล้วก็ โอ้ ตายตายตายพี่น้องครับ ลืมตัวไปนะพี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ผมก็เลยมี FC ทักมาหลังบ้านเยอะ ทำไมเทพโยลบคลิป ผมไม่ได้ลบนะครับ YouTube มันแจ้งให้ลบโดยอัตโนมัติ ผมยังมาเปิดหาคลิปผมไม่เจอเลยนะครับ ผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ผมเหนื่อยฟรีเลย 2 ชั่วโมงกว่านะครับ FC ทักมาผมเพิ่งรู้ตัวนะครับ โอเคครับพี่น้อง มาเว้าใหม่บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ฝากกดแชร์นำคนละหนึ่งแชร์นะครับพี่น้อง ประเด็นก็คือว่าเรื่องภาษาไทยเนาะพี่น้องครับ เพราะว่าผมเห็นเนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เขมร พม่า ลาว เวียดนาม สามสี่ประเทศ รวมทั้งไทยนี่ห้าประเทศนะครับ คนที่ใช้ภาษาไทยเข้าใจภาษาไทย อย่างเพื่อนบ้านนะครับ เขมรนะครับ 30-40% ก็ต้องเข้าใจภาษาไทย ดูสื่อไทยบ้าง ทำงานในประเทศไทย ลาวนะครับ 8-90% 90% ดูทีวีไทยนะครับ เวียดนาม พม่าก็เช่นกันนะครับ ผมมองว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่คนใช้เยอะที่สุดในอาเซียนด้วยซ้ำ ถ้าเปรียบเทียบใส่มาเล ภาษามาเลก็มีแต่มาเลที่เข้าใจนะครับ แล้วอาจจะเป็นอินโดนะครับ อินโด อันนี้คือเปรียบเทียบใส่ภาษาไทยนี่หลายประเทศมากนะครับ ที่เข้าใจภาษาไทย แล้วผมมองว่าถ้าภาษาไทยเป็นภาษาอาเซียนได้นะครับ ลาวนี่จะได้เปรียบเพื่อนเลยนะเอาง่ายครับคือเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย นะครับใช้ภาษาไทยสบายเลย นะฮะ แล้วก็ คนเราก็จะสังเกตนะครับพี่น้องคน เกาหลีญี่ปุ่นนะครับฝรั่งทุกวันนี้คุณเห็นไหมครับ ฝรั่งอยู่ในประเทศไทยนะครับทำ TikTok ทำ YouTube พูดภาษาไทยชัดกว่าผมอีกนะครับเก่งกว่าผมอ่านหนังสือไทยเก่งมากนะครับ แล้วคนฟิลิปปินส์เหมือนกันเห็นไหมครับคนฟิลิปปินส์ทุกวันนี้มาสอนภาษาอังกฤษในไทยเนี่ยเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ เรียนภาษาไทยไปด้วยนะคนฟิลิปปินส์เขาบอกว่าทำไมฝรั่งพูดภาษาไทยเก่ง เรียนภาษาไทยทำไมเข้าใจง่ายคนฟิลิปปินส์เขาว่าภาษาอังกฤษ ยังง่ายกว่าภาษาไทยเขาบอกภาษาไทยนี้เรียนยากเขียนยากพูดยากตัวอักษรก็เขียนยากคนฟิลิปปินส์นะฮะเขาก็พยายามนะเพราะว่าฟิลิปปินส์เข้ามาสอนที่เมืองไทยเยอะไง นะครับเงินเดือนก็ดีกว่าที่ฟิลิปปินส์นะครับ ครูที่ฟิลิปปินส์เดือนหนึ่ง 15,000 ยืนนะครับเต็มที่ก็ไม่เกิน 20,000 แล้วครูก็เยอะสอบเข้าเป็นครูที่ฟิลิปปินส์ก็ยากนะครับ มาสอนที่เมืองไทยสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียว เงินเดือนยืน 25,000 สอนพิเศษอีกเดือนหนึ่งหมื่นกว่ารวมแล้วก็ 40,000 นะครับ ครูฟิลิปปินส์ได้เดือนหนึ่งตั้ง 40,000 อย่างต่ำ นะครับผมไปดูใน TikTok ไปดูใน YouTube ของครูฟิลิปปินส์เขาชอบเมืองไทยมากนะฮะเขามาสอนทุกวันนี้ครูฟิลิปปินส์ไม่ใช่มาสอนภาษาอังกฤษแค่อยู่ในกรุงเทพนะครับในต่างจังหวัดอุดรขอนแก่นเนี่ยมีครูฟิลิปปินส์นะครับสกลนครนะครับ ครูฟิลิปปินส์ เพราะว่ารายได้เนี่ยมันดีกว่านะฮะ แล้วอีกอย่างคนฟิลิปปินส์ทุกวันนี้มาหากินที่เมืองไทยคุณจะเห็นนะฮะแถวร้านอาหารใหญ่ๆแหล่งท่องเที่ยวนะครับภัตตาคาร ยิ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับคนฟิลิปปินส์มาทำงานเยอะขึ้น ก็เนื่องจากว่าฟิลิปปินส์มันได้ภาษาอังกฤษเนาะนะครับแล้วก็พูดเก่ง แล้วก็ถ้าเป็นแหล่งสำคัญสถานที่ท่องเที่ยวที่มีต่างชาติเยอะๆนะครับเจ้าของกิจการก็ต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้นะฮะ แล้วอีกอย่างนะครับภาษาไทยเนี่ย ถูกใช้ อย่าว่าแต่ในประเทศไทยเลยอันนี้คืออย่างที่ผมอยู่ทุกวันเนี้ยผมก็จะเห็นนะฮะ คนที่มาอยู่ที่เมืองนอกเนาะอันนี้คือพูดเฉพาะ คนพม่าเขมร ลาวเวียดนามนะครับ 3-4 ประเทศเนี่ย ถ้ามาเจอกันที่เมืองนอกนี่คือเบื้องต้นเนี่ยพูดภาษาอังกฤษยังไม่เก่งพูดภาษาอังกฤษยังไม่ได้ก็สื่อสารกันโดยภาษาไทย นะครับจนกว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้เรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะครับ เจอกันครั้งแรกก็จะเป็นแบบนี้ไหมพวกกะเหรี่ยงพวกมอญ ที่อพยพลี้ภัยมาอยู่ในต่างประเทศนี่ถ้าเจอคนไทยก็พูดภาษาไทย เจอพม่าเจอเวียดนามเจอกันก็สื่อสารกันด้วยภาษาไทย ผมมองว่าภาษาไทยนี่มันมีอิทธิพลต่อเพื่อนบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านก็นิยมใช้เข้าใจภาษาไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สื่อไทยทีวีไทยละครไทยเนี่ยคนก็นิยมกันเยอะแม้กระทั่งพี่น้องคนลาวนะครับในต่างประเทศนะครับที่มาอยู่ใน ประเทศที่3หลายๆปีนะครับอพยพมาเนี่ย นะครับอยู่ 3-40 ปีเวลาดูละครนะครับดูละครไทยดูสื่อไทย ถ้าจะดูข่าวในประเทศลาวในเขมรในพม่าในอาเซียนก็ดูสื่อไทยนำเสนอเป็นหลักนะครับอันนี้คือเราก็จะสังเกตเห็นตลอดนะฮะ แล้วก็ คนไทยเนี่ยนะครับมี 6-70 ล้านคนนะครับที่ใช้ภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ บวกกับ ต่างชาติคุณเห็นไหมครับคนจีนเนี่ยคนจีนก็พยายามเรียนภาษาไทย นะครับเรียนภาษาไทยคนเกาหลีคนญี่ปุ่นเยอะมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนาะ เรื่องเงินบาทไทยก็เหมือนกันนะฮะ เงินบาทไทยนี่อยู่ตัวนะครับไม่มีเงินไม่เฟ้ออยู่ตัว เศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานของไทย ก็ดีนะครับถ้าเราเปรียบเทียบเห็นไหมครับเงินสิงคโปร์เงินอินโดยังมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแบบลงแบบวูบเลย นะครับแต่เงินบาทไทยเนี่ย เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมแข็งค่าเห็นไหมมีช่วงหนึ่งเงินบาทไทยเนี่ย เทียบใส่เงิน US นะครับเมื่อก่อน นะครับ35 36 34 33บางครั้งนี่31 32นะครับเงินบาทไทยมันแข็งค่าขึ้น นะครับถ้าเราเปรียบเทียบในอาเซียนนะเงินไทยเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นรองใคร นะครับดีกว่าพม่าเขมรลาว กัมพูชานะครับแล้วก็จะมีประเทศไหนอีกนะครับฟิลิปปินส์เนี่ยไทยก็ดูเบียดนะครับเวียดนามนะครับหลายประเทศนะเงินในอาเซียนที่ดีๆนะครับ สิงคโปร์ อะไรอีกนะครับ มาเล บรูไนนะครับแล้วก็ไทยนะครับ 3-4 ประเทศเนี่ย นะครับถือว่าเงิน อินมาเงิน มาเลก็ยังมีขึ้นมีลงนะฮะ อันนี้เราสังเกตนะเปรียบเทียบใส่เงินอเมริกานะครับบางคนจะเข้าใจผิดนะครับว่าเงินยุโรปแพงกว่าอเมริกาแพงนะครับถูกต้องนะครับแต่เงิน US ดอลลาร์เนี่ยสามารถทำธุรกิจได้ ทั่วโลกด้วยซ้ำ นะครับเขายอมรับหมดเลยเงินยุโรปนะครับแพงกว่าเงินอเมริกานะครับ100เท่ากับเท่าไหร่34 42ก็ว่าไป37 38 42มากกว่าเงิน US นะครับแต่ว่าค้าขาย ได้ในยุโรปไง นะครับมันไม่เหมือนเงิน US นะครับ US ใช้ได้ทั่วโลกเลยนะฮะ นะครับมันก็เหมือนเงินบาทไทย นะครับในอาเซียนเนี่ยดูนะครับเศรษฐีเขมรลาว นะครับพม่านะครับ เศรษฐีลาวเอายกตัวอย่างเศรษฐีลาวเนี่ย นะครับรวยๆเนี่ย ซื้อรถซื้อของมีค่าแพงๆเนี่ยจ่ายเป็นเงินบาท นะครับ เก็บเงินบาทสะสมเงินบาทเยอะแยะเลย นะครับ เพราะว่าเก็บเงินบาทแล้วมันอุ่นใจไง 10 ปี 20 ปี ยิ่งไปแลกเป็นเงินลาวยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อันนี้คือเปรียบเทียบว่าเงินไทยอ่ะสกุลเงินมันอยู่ตัวไงทุกคน นี่แหละครับพี่น้องครับ อย่างที่ความคิดผมนี่แหละครับว่าอันนี้ในฐานะที่เฮาบ่แม่นคนไทยเนาะพี่น้องครับเฮาเป็นคนลาว เฮารู้สึกว่าคนใช้ภาษาไทยหลาย นะครับเขมรพม่าลาวเวียดนาม หรือต่างชาติที่ไปไทยก็สนใจเรียนภาษาไทยกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมหรือเข้ามาเบิ่งย้อนหลังครับ ฝากกดแชร์นำครับพี่น้องแล้วก็ขอโทษพี่น้องหลายๆนะครับ คลิปที่ไลฟ์สดไป 2 ชั่วโมง ก็รู้สึกเสียดายนะครับ พูดไปแล้วประเด็นเรื่องนี้ นะครับ แต่ว่ามันโดนลบ นะครับ ผมก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ท้อนะครับ เพราะว่าลืมตัวไปนะครับ ไปเปิดคลิปพี่บัวขาว นะครับ ต่อยนักมวยญี่ปุ่นนะครับ ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ติดแดงเลยนะครับ แจ้งลบทันทีเลย ใจผมหายหมดเลยนึกว่าช่องบินนะครับ ฝากกำลังใจด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ